แต่เพราะฉันคือคนที่เสียหน้า แล้วว่าก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ
แม่
เมื่อหลังคนนี้คือดีว่ากัน
โอ้โห ว่ามันใส่แบบว่าในภาษา
เอา เอาไอ้เบื้องหลังคนนี้ดีว่ากัน
เป็นอะไรอีก
เจ็บคอเจ็บคอ เอาเพลงเจ็บข้อไหมเจ็บข้อไหม พี่อันนั้นไหม
เนาะ
พี่อันจ๋าพี่จ้าอาสยาม
ก็เดี๋ยวก็ได้
คันหูกับว่าเนี่ยน่ะ
ขั้นหูขั้นหูขั้นหู
เดี๋ยวขอเพลงช้าอีกหนึ่งผลงานเพลง เพื่อให้นักร้องได้หยุดพักผ่อนหนึ่งผลงานเพลง หลังจากนั้นปุ๊บอีกหนึ่งอีก
กระซิบน้องก็ได้กระซิบน้องก็ได้
มันแทน
อีกครึ่งชั่วโมงหลังครับ อีกครึ่งชั่วโมงหลังเราจะปล่อยเพลงสนุกครับครับขอเพลงช้าหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
เล็กสาบไป
อร่อย
เพลงช้าอีกหนึ่งเพลง
โอ้
ไม่มีพันไม่มีพันต้องกระซิบน้อง
ให้นักร้องได้พักผ่อน หลังจากจบเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงแล้วเราจะปล่อยเพลงสนุกเลยครับครึ่งชั่วโมงหลังโอเค
ยังไม่ได้
ครับครับขอเพลงช้าหนึ่งเพลงครับ
มันแทนแทน
ได้เลยค่ะจัดไป
เดี๋ยวเอาเพลงยัง
มันแทนก็ได้แต่คน
แล้วแต่แล้วแต่พี่กบเลยค่ะให้
เพลงแล้วแต่
แล้วแต่พี่กบ
หัวอย่างเดียวไอ้เสียเงินสามพัน
แล้วแต่พี่กบ
เพลงยัง
กว่าบาท
เลยค่ะ
ว่าเพลงยัง
ไม่ เยี่ยว